อันนี้ ช่วงนี้เรา ถ่ายทำวิดีโอ FC ที่ไหนครับ ที่อเมริกาครับ
ที่
อ๋อ
นิวยอร์ก USA ครับ
อยู่ เด
ทำไมคนไทยไม่ได้นะ
อ๋อ ทะลึ่งบอกไหน
ลาว
ไอ้เดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้าไปข้างหน้า ไอ้อ้วนนี่ เฮ้ย เก็บก่อนเก็บก่อน
ที่นู่นมันกินเสร็จแล้วเขาตัดดู เราจะเก็บร้านแล้วแหละ
เอา
ไม่มีตังค์จ่าย
เฮ้ย คุณคือใครครับ ไปดิเดี๋ยวลุง
ไหน
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้ยช่วยเขาเก็บเหรอโอ้ย
ครับ
นี่ก็
แค่นี้แหละมานะ
น้องเดี๋ยวรับล้างจาน ตอนหน้า
มีตังค์จ่ายเขามาหน้ามึงอะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยตีกวาดนี่นะ
นะ
กวาด
อ๋อทางที่ตาขยะ เดินมาข้างหลังมาดิเดินถ่ายทำร้านไอศกรีม
เขาปิดแล้วออกได้อะ
อ๋อปิดแล้วก็มุดได้อะ
ได้ใครอะ
โอ้ไม่ถ่ายอะ
แล้วฝาโลงเล็ก บอกสี่อะ
โอ้ตรงนี้เราไอ้สัมภาษณ์หน่อยดิเป็นนังหน่อยดิ
โอ้เขาไม่คุยอะ
อะไรเอา
ยอดมันมีเท่าไหร่อะ
นี่เร็วดิเร็วดิ กูพักก่อนไป
เอาไหมพี่เพราะนะ สุดท้ายเขาเก็บคนเดียวอ่ะ เห็นไหมเพราะอะไรเพราะเราไม่กินกันตั้งแต่2 ทุ่ม
ยัน4 ทุ่มเลยนะครับวันนี้
พอใครผิด
ฮะ
ใครผิด
KFC